วงกลม ครึ่งวงรีวะ อันนี้สำหรับว่างถ้วยครับสำหรับว่างถ้วยนี่สิเนาะ เดี๋ยวเรามาแนะนำวิธี สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี Songchannel ทุกทุกท่านครับผม คลิปนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Songchannel Truck and Fishing ครับ นำท่านผู้ชมเข้ามายังสวนยางไร่ทัชชานนท์ครับต้นยาง ต้นยางม้วนนี้ หกปีขึ้นแล้วครับใกล้จะพอจีนละต้นใหญ่ สองคืบแล้วครับหุ่มละ คลิปนี้พาพี่น้องมา แนะนำวิธี รัดลวดขดสปริงสำหรับวางสวยยางครับผม อุปกรณ์ลืมหยิบมาแป๊บนึงครับ ครับไปเราสำหรับอุปกรณ์ทั้งหมดนี้มีถ้วยยางหนึ่งอันเนาะ รถขดสปริงครับ แล้วก็รถ ขดลวด ครึ่งวงกลม ครึ่งวงรีวะ อันนี้สำหรับว่างถ้วยครับสำหรับว่าง นี่สิเนาะ เดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการ แขวนกันครับว่าแขวนแบบใดแล้วก็ ก่อนที่ไปแขวนกันกับสิพาชม พาพี่พาน้องชมสวนยางสักก่อนครับว่า อย่างม้วนนี้จักปีแล้วครับเจอกันครับ ครับผมพี่น้องตอนนี้ก็ อยู่ทางไร่ยางทัชนนท์นะพาพี่น้องเบิ่งยางกันยังไงครับยางม้วนนี้ปลูก ตอนนี้ก็หกปีแล้วครับ มีต้นน้อยต้นใหญ่สลับกันไปแล้วครับต้นอวบต้นบ่อวบครับ นี่ ก็คาดว่าปีหน้า ปีหน้าหรือว่า ดีเฮ้อเนาะจะได้เปิด อายุมันเจ็ดแปดปีก็จะได้เปิดแล้วล่ะครับ ถ้าจะเปิดห้าปีบ่คือสิบ่คือแล้วครับมัน ของต้นมันก็ใหญ่หุ่นม้วนละม้วนละเราเห็นอยู่หุ่น มันนี่สิต้นใหญ่ครับ จังที่ก็ใหญ่อยู่ครับขึ้นไปหันต้นดำๆเนี่ยก็ใหญ่ครับนี่ ต้นนี้เนาะ กะ จักปีสองปีอีกปีหน้าปีหน้าเนาะปีหน้าเขาจึงเปิดเพิ่มครับผม ก็เปิดเลือกเปิดต้นที่มันมุกมุกกบวบแล้วครับ ต้นที่มันน้อยเขาก็ว่าเปิดแล้วครับผม มันเป็นที่ดิน ติดตีนภูครับดินผสมหินค่อนข้างจะหินเยอะ เนาะ ก็โอเคยางก็งามอยู่นะครับก่อนใส่ปุ๋ยทุกปีก็งามอยู่ นี่ครับม้วนฝากทางฝั่งนู้นฝากสีเขียวนั่นเปิดแล้วครับ ฝั่งนู้นเปิดแล้ว กำลังเปิดจีนแล้ว ครับ โคล่า เอาว่างว่าง ข้างบนนั่น มียางน้อยฟึ่งลง ปีไก่กับปีนี้เพิ่งลงไหมครับ ประมาณสิบยี่สิบต้นเนี่ยเนาะ ครับพี่น้องกับผ้าชม ในบรรยากาศประมาณนึงแหละครับแล้วต่อไปก็ เข้าสู่ขั้นตอนการ รัดลวด มัดต้นยางกันนะครับเนาะ ไปกันเลยครับ ที่การแขวนลวด มัดลวดต้นยาง สำหรับว่างถ้วย รองรับน้ำยางเขานะครับเนาะ ก็อาจจะเป็นคลิปแนะนำสำหรับมือใหม่ สำหรับมือเก่าเพื่อเป็นแล้วก็ เบิ่งกันได้ครับสิกดขังกับบริวากันครับผม มีอุปกรณ์สองชิ้น ที่สำคัญครับผม มี ลวดโคสปริงเนาะอะไรก็มี ลวดสลับวางถ้วยยาง อ่าสำหรับคันถ้วยคันถ้าต้นมันใหญ่ ต้นมันใหญ่เขาก็ดึงดึงสปริงออกอย่างนี้ครับ นี่เนาะ แล้วก็วิธีสอดสอดอย่างนี้ครับ สอดจาก ขวาไปซ้าย ปั๊บ แล้วก็ชี้ครับ ดึงครับ ดึงให้แน่นเนาะ งอลวดพับลงมา นี่ครับ มาดูใส่กันไว้ นี่ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นว่างที่ที่สำหรับสลับ <laughs> ที่สำหรับว่างตัวอย่างเขาครับ ก็ว่างครกนี่ อยู่แล้วครับ ให้เด็กใส่กันได้แล้ว เวลาเขาเปิดหน้ายางเขาก็เปิด ถอกลิ้นลงมา นี่ครับเนาะ อาจจะเห็นบ่ชัด นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ รวบนี้จะเป็นลักษณะนี้เนาะ สปริงมันสปริงตัวนี้จะยืดออกไปเรื่อยครับเวลาต้นยางมันใหญ่ขึ้นเนาะ มันจะยืดออกไปเรื่อย ตัดน้ำหนักได้ดีครับนี่ ยางแข็งเลย ผมเบิ่งกันดีครับ นะครับพี่น้อง เวลาสอด ฟังได้ก็ได้ครับสอดตัวนี้ฟังได้ก็สอดก็ได้ สอดจากขวาไปซ้าย ปั๊บ สอดประมาณเลย <laughs> แล้วก็มารัดต้นยางแบบนี้ครับ แบบนี้ จริงเขาก็ดึงเล็กน้อยครับ ถ้านี่สิให้มันแคบๆเพื่อเสียมันรัดต้น รับถ้วยเขาได้ครับผมนี่ นี่ครับ วางถ้วยนี่โอเคดี ครับแน่นเปี้ย แน่นเปี้ยเลย ครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งอีกจักอันครับ <laughs> เวลา รถตัวนี้เป็น สปริงโค้ดเนาะอันนี้อยู่ ที่ทำอยู่ อี พี สิบแปดครับในคลิป ในช่องนี้แหละครับ อี พี สิบแปดเนาะ ตัวนี้เป็น มีทำอยู่ในคลิป อี พี สิบเก้าผู้ใดสนใจทำตามกะ จะไปดูคลิป อี พี สิบเก้าครับ อี พี สิบเก้าเนาะ ขดลวดวางถ้วยเนาะอันนี้ขดลวดสปริงสำหรับรัดต้นยางนะครับเนาะ มีอยู่สองชิ้น ประกอบกันเข้า เวลาเขาสิประกอบไปสิรัดต้นยางเขาก็ ถ้าต้นยางมันจะเขาก็ดึงสปริงออก นี่ครับ แล้วก็สอดลวดสอด เอาตั้งได้ซ้ายเอาฟังได้สอดก็ได้ครับลวดเส้นนี้ สอดจากซ้ายไปขวาเนาะ จากขวาจากมาซ้ายก็ได้ สอดลักษณะนี้ครับ ลักษณะนี้ ก็จะห้อยตรงแต่งอย่างนี้แหละ แล้วก็มาอ้อมมารัดกับต้นยางครับ นี่ ดึงไปเลย ซ้ายมาขวาขวามาซ้ายเนาะ แต่ตรงนี้เขาก็สิดันชิดชิดมันเข่าครับเพราะว่าขันมัน ขันมันบอยู่ระหว่างต้นมันก็สิบอยู่ครับตรวจเข้า ดึงมาครับ นี่ครับ จะได้ลักษณะนี้เนาะพี่น้อง นี่มันก็เขาก็ต้องขยับเขาหาอีกแล้วครับต้นยางนี่แบบนี้เนาะ ให้มันวัดได้อยู่ได้ครับ ทั้งสี่ครับ นี่ แล้วก็เวลานั้นก็เอาวางถ้วย วางสิครับ โอ้ยุ่ง <laughs> วางถ้วย ประมาณนี้ครับแล้วก็ เวลาเปิดก็เปิดด้านบน ขีดเข้าลงมาตอกลิ้นประมาณนี้นะครับเนาะ เปิดหน้ายางประมาณนี้ ครับเวลาเปิดหน้ายางก็เปิด ตอกลิ้นประมาณนี้ครับ ขีดสองลงมาเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ แนะนำ วิธีการลวดสลับมือใหม่ครับผมผู้บ่เคยเฮ็ด มาเบิ่งคลิปนี้เลยก็สิได้พอเป็นแนวทางให้พี่น้องได้เฮ็ดนำกันนะครับผมเนาะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์หรืออาจจะบ่เป็นประโยชน์ก็แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาละครับผม ผู้คิด ผู้เฮ็ดเป็นแล้วมีใส่แล้วก็ กดข้ามไปครับหรือว่าจะดูจะชมกับว่ามีบ่ได้ว่ากันครับยิ่งเป็นการขอบคุณอย่างสูงครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ รบกวนเวลาพี่น้องแค่นี้ครับ ลาคลิปหน้าที่พ้อกันอยู่ไสกันติดตามกันครับนะส่งจาก Songchannel Truck and Fishing ครับช่วงนี้อยู่แต่ในสวนยาง ฝนกระตกรู้ดูพี่น้องยางก็บ่ได้กรีดมาขึ้นกับมิดอีซี ในเวลาโลกีตีหนึ่งแล้วฝนตกหึมหึมหึมมากกันนอนสอดแจงปัดเลยครับ เลยผ้า มาให้คลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าวิธีการลวดแขนโบะ วางตัวอย่างเฮ็ดแบบใดกัน สำหรับ คลิปแนะนำวิธีการดัดลวดตัวนี้ แต่ว่าสำหรับวางตัวนี้ก็อยู่พี่สิบเก้าครับแล้วก็ สำหรับคอสปริงนี่ พี่สิบแปดครับย้อนขึ้นไปดูครับผม แล้วก็ คือจะทำตามกระทำเลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอรบกวนพี่น้องแค่นี้ครับลาตัว <laughs> ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม